จำได้ว่ามีเนื้องอก
ค่ะ
กับถุงน้ำที่มดลูก
ค่ะใช่ค่ะ
เล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะว่าตรวจพบจากสาเหตุอะไรเมื่อไหร่
อ๋อคือเกิดจากสาเหตุที่ว่า ประจำเดือนมามากกว่าปกติอะค่ะ
ครับ
เป็นมาประมาณสี่ห้าเดือนค่ะ
อืมอันนั้นเมื่อปี
แล้วก็ ค่ะอ๋อเมื่อปีต้นประมาณต้นปีห้าสี่ค่ะ
ต้นปีห้าสี่นะฮะอ่าฮะก็
ค่ะก็เริ่มค่ะ แล้วก็มีอะไรนะ แล้วก็มีปัสสาวะตอนกลางคืนนะคะตกคืนจะปัสสาวะทุกคืนเลย
อืม อืมอืม
คืนหนึ่งก็ตกประมาณสามถึงห้าครั้งอะค่ะจะต้องลุกขึ้นมาฉี่
โอ้โห ก็ทรมานนะ
ขึ้นมาปัสสาวะทุกค่ะก็นอนนอนนอนไม่ไม่เต็ม
นอนไม่ นอนไม่พอ
ไม่เต็มที่ค่ะค่ะไม่ไม่พอ
อ่าฮะเป็นอยู่นานไหมฮะ
ก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ทรมานคุณภาพชีวิตแย่เลยนะฮะ
ค่ะก็
หนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอสองก็คือมีอาการ
ค่ะ หลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ยค่ะทั้งคืน
อืม อืม
เป็นทุกคืนเลยแล้วก็
ประจำเดือนมามากกว่าปกติอีก
ค่ะ
ก็เวลามาทีเป็นประจำเดือนทีก็ เรียกว่าหมดเรี่ยวหมดแรง
ค่ะ อ๋อก็ ยังยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่ว่าประจำเดือนมาเนี่ยช่วงหลังๆประมาณสี่ห้าเดือนนะคะ
อืม ครับ
ก่อนก่อนที่ว่าจะไปตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น
อืม
เราก็ สงสัยว่าเอ๊ะแล้วก็จะมีอาการปวดท้องด้วยค่ะร่วมมาร่วมด้วยคือจะปวดมากกว่าปกติ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็แล้วอาการที่ เริ่มมาภายหลังเนี่ย จะมีที่ว่า เหมือนกับว่าท่อปัสสาวะอักเสบอะค่ะทั้งทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลย
เหมือนติดเชื้อ
เคยเคยมีอยู่ค่ะค่ะ
อือฮะ
อยู่ๆก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วย
ครับ คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้น
คุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ยเกิดจากว่าเรามีเนื้องอก ทีนี้เนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะ
อืม อือหือ
ก็เลยทำให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อย
เนื้องอกขนาดไหนฮะ
เนื้องอกขนาดสามเซนค่ะ
สามเซนก็ลูกปิงปอง
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อ่าประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปความเห็นว่าจะต้องทำยังไงฮะ
ค่ะ คุณหมอสรุปความเห็นว่าต้องผ่าตัด
ผ่าเอาเนื้องอกนั้นออก
ผ่าผ่ามดลูกออกผ่าผ่าออกมดลูกออกทั้งทั้งหมด ผ่าออกทั้งหมด
ผ่าเอามดลูกออกไปเลย
ทั้งทั้งหมดอะค่ะไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตราย
เป็นเป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกนี่คือ
ในในมดลูกตรงโพรงมดลูกเลยค่ะ
ก็ต้องเอามดลูกทั้งอันออกไปเลยเหรอฮะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมไม่มีความรู้เหมือนกัน
เอ่อหมอเขาจะต้องตรวจดู ก่อนว่า เนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหม
อืม
ถ้าสมมุติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่า ยังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ตัดออกทั้งดุ้นเนี่ยมันปลอดภัย
อ๋อ
อ๋อคือตัดได้
ค่ะใช่ค่ะคุณหมอคุณหมอก็เสนออย่างเงี้ยค่ะว่าควรจะผ่าออกเขาบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆทีหลังจะเป็นเนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จริงๆแล้วพอเวลาตัดมดลูกออกไปแล้วในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับการมีบุตร จะมีพฤติกรรม ผิดเพี้ยนอะไรไหมเหมือนแบบ
คือจริงๆแล้ว แหล่งที่สร้างฮอร์โมนมันจะอยู่ที่รังไข่อะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องทานอะไรเลยแต่บางรายเนี่ยหมออาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนนิดหน่อย
อืม อืมฮึ
นะฮะ เพราะบางคนนี่ตัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนก็มี
ครับ
แต่บางรายเนี่ยถ้ามีอาการอะไรที่เหมือนกับว่าขาดเอสโตรเจนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหมอก็จะให้ฮอร์โมนทดแทน
อืม อ่ะสุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับ
อ๋อสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทานทานบิมดีกว่าค่ะ
ไม่ผ่า
ไม่ผ่าค่ะเพราะผ่า
อ้าวทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไร
ผ่ากลัว ค่ะผ่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับหนู <laughs> มีความรู้สึกโอ้โหผ่าผ่านี่เรื่องใหญ่และอันตรายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ สูงมากค่ะเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็แสนหนึ่ง
ครับ โอ้โหเป็นแสน
หนึ่งแสนบาทค่ะ
แล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีก
ใช่ค่ะแล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีก
เสี่ยงไหมฮะคุณหมอบอกไหมว่าเสี่ยงไหมฮะ
เราก็ เลือกเลือกทางที่ว่าเราเราปลอดภัยที่สุดแล้วก็สบายที่สุดนั่น
อืม
สบายที่สุดอะไรนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่า
อ๋อคุณหมอคุณหมอเขาไม่ได้พูดถึงว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงอะค่ะแต่คุณหมอเขาบอกว่าควรจะผ่าตัดออกเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยทีหลังมันเป็นเนื้อร้าย
อืม อือฮึ
แล้วมันจะยิ่งลำบากสำหรับตัวเรา
ถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่า จะเป็นยังไง
ก็ คุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื้อ ค่ะ
อ๋อเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะ
ค่ะเนื้อเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
หนึ่งก็คือความรำคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า
ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องกังวล ใจไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่ะตัดสินใจไม่ผ่า
ค่ะ
แต่มาทานบิม
ค่ะ
เพราะอะไรฮะ
ก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพัชระค่ะ มี คุณหมอพัชระที่มีเป็นอะไรเป็นท่านเป็นสมาชิกของบิมอะค่ะอยู่ศูนย์เวียนใหญ่
ครับ
ท่านก็บอกเออเอา
อืม
วี ซี ดี มาให้เราดูว่า
อืม
เนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาป่วยเหมือนเหมือนเหมือนกับเราเลย
ครับ
แล้วก็ทาน ทานบิมเนี่ยกับน้ำมังคุดก็สามารถที่จะแบบเนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าคุณอ่า
ก็เลยลองเสี่ยงดูค่ะแล้วก็ก็ก็เลยลองตัดสินใจว่าเออเราลองทานบิมดูก่อน
อ่าฮะ
ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พอดีประกอบกับว่าตอนช่วงนั้นเกิดวิกฤตน้ำท่วมอะค่ะ
ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลศรีโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ปิดใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะไปปรึกษาคุณหมอเลยก็ก็
ก็เลยต้องได้หยุดไปเลย
ลำบากแต่แต่ก็คิดว่าถ้าปรึกษาก็คงได้คำตอบเดิมก็คือว่าต้องผ่าออก
ครับ อ่าฮะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราทานบิมไปเรื่อยๆแล้วกัน ก็
ลองดู
ใช่ค่ะลองดู
สูตรสีอะไรฮะ
สูตรสีเขียวค่ะ
สีเขียวนะฮะ
ทาน
เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ฮะ
ทานอยู่ประมาณ สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือนนะคะ
สองเดือนกว่าๆเกือบสามเดือน
ค่ะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับ
ก็ตอนหลังก็ไปอุลตราซาวด์อะค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลย ไม่ไม่พบก้อนเนื้องอกซีสอะไรที่เราที่เรามีอยู่อะค่ะ เนื้องอกถุงน้ำช็อกโกแลตซีสพังผืด
ครั้งที่แล้วที่มาคุณคุณณัฐวราก็บอกอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวด์ก็ไม่พบ นั่นคือนั่นคือเมื่อสัก
ใช่ค่ะ
มกรา
ใช่ค่ะเออใช่มกราใช่ค่ะมกรา
ประมาณนั้นนะ เออประมาณมกราที่เคยมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมกรา
นั่นคือพอทานบิมไปได้สักประมาณสองเดือนที่บอก
ค่ะ
แล้วก็ไปอัลตราซาวด์
ค่ะ
ไม่พบว่าเป็นเนื้องอก
ค่ะ
ไม่พบ ซีส
ค่ะไม่พบอะไรเลย
อะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
ค่ะที่ที่ปกที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะ
ครั้งนี้แล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าโอ้มันหายไปได้อย่างมหัศจรรย์เลย
ค่ะ ค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอ BIM
แต่ก็ได้ไปตรวจซ้ำแล้ว
ค่ะได้ไปตรวจซ้ำแล้วค่ะ
ก็ไม่มีอีก
ค่ะ
BIM เข้าไปทำอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ของพวกนั้นมันเป็นของแปลกปลอมทั้งนั้นนะนะครับ
เออ
โอ้ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด จัดการเกลี้ยงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนื้องอกก็ดี
ครับ
ภูมิแพ้
ภูมิแพ้ภูมิแพ้ภูมิแพ้นี่แง่แง่แง่อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วก็คือมันเรื่องเด็กๆเลยเมื่อเทียบกับไอซิสนะ
อืม ครับ
ทีนี้ผมผมอยากจะบอกว่างี้ว่าเมื่อกี้คุณต้นถามว่าทำไมคน อะไรเกิดขึ้นตอนนี้ทำไมคนเจอเนื้องอกกันเยอะจัง
ผู้หญิงเป็นเยอะมากครับ
นะ
โอ้ค่ะ
จริงๆก็ผมว่าเป็นอย่างนี้มาตลอดแหละเนื่องจากว่าเราไม่มีการไปหาหมอไม่มีการไม่มีเทคโนโลยีเรื่องของทางการแพทย์มันไม่ค่อยชัดเจนเพราะนั้นไม่มีการตรวจภายใน
อืม ครับ อืม
บ่อยเหมือนปัจจุบัน
อื
มันต่อปัจจุบันนี้หนึ่งในสามของผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาพวกนี้
ม ครับ
นะครับแล้ว จริงๆครั้งแรกที่ผมได้ยิน ว่าไอ้เนื้องอกมันหายไป แล้วซิสก็หายไปผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะ
อืม
บอกตรงว่าผมไม่เคยเชื่อแต่มีคนยืนยันแล้วยืนยันอีกแล้วคนยืนยันเนี่ยก็ไม่ใช่ใครเป็นคนที่เขาใกล้ชิดกับเราอ่ะแล้วก็คงไม่ได้เอาใจเราละมั้งนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนหลังนี่ปรากฏว่า มันมีบ่อยมาก
อืม
จนกระทั่งตอนหลังเราต้องฟันธงว่ามันจริง
อื
<laughs> เราก็ต้องอธิบายโดยเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาแต่ก่อนหน้านั้นเราไม่กล้าพูดหรอกว่าแคปซูลเรามันจะช่วยให้ซิสหายทำให้เนื้องอกมันมันหายไป
ม ครับ อืม
พังผืดเนี่ยหายไปแต่จากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคของเราใช้แล้วแล้วก็หายก็มายืนยันกันเยอะมาก
ครับ
ปัจจุบันนี่มีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อ อายุสี่สิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบห้ากว่าเนี่ยเยอะมากเลย
อืม
จะมีก้อนเนื้อมีอะไรตามตามเนื้อตามตัวนี่เยอะมากหน้าอกนี่เยอะสุด
ครับ
ก็สองสามเดือนสี่ห้าเดือนก็หายไปหมดนะฮะ
อืม
หายนี่หมายถึงก้อนเนื้อนะคนไม่ได้หายนะครับนะ
ครับ อืม
ก็ก็ชัดเจนก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมก็ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องผ่าตัดแล้วครับ
ครับเอาละครับ